โถเอ้ยสวยจริงๆได้มาปวดท้องพร้อมกันอีกเฮ้ยเขียนอะไรเยอะแยะโถเอ้ยลบมืออีกอะครับท่านวิชาแยกร่าง อ้าวเฮ้ยสวัสดี
ตินพวกเรามาช่วยแล้ว
ลบไวๆสิข้าจะได้ลบบ้าง
อ้วนหนึ่ง นั่งอีกสอง
วันนี้แหละใครมาสายแล้วน่าดูต้องมาดักรอทางขึ้นเนี่ยรู้มากกันจริงๆเลยแอบเข้าหลังโรงเรียนประเดี๋ยวเหอะ
สายแล้ว
ที่บ้านไม่มีนาฬิกากันเหรอคะ What time it is?
ไม่ได้ขนกิบ
แต่ขนปูน
เฮ้ย พวกเธอมาสายไม่ดีเลยนะคะ
ครับสายที่ไหนคะ
ยังจะมาเถียงอีกเหรอ
เฮ้ยเอาไงดีอะ
เจ้าจงตกอยู่ในวังวนของข้าพวกเราไม่ได้มาสายใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ดิ พวกเราไม่ได้มาสายใช่ไหม
ใช่
จี๊ดไม่ได้มาสาย
วันนี้ไม่มีนักเรียนมาสายใช่ไหม
ใช่วันนี้นักเรียนมาเช้ากันทุกคน
ไม่มีอะไรทำแล้วเจ้าจงขึ้นไปที่ห้องพักครูเข้าใจไหม
เข้าใจได้
ไปเดินไปห้องพักครูได้แล้วฮูบอ
ฮูแล้ว
ตกลงมีใครมาสายหรือเปล่า
ไม่ มาเช้าหมดเลย
ขึ้นไปอย่างช้าๆอย่างนั้นแหละ ใคร
ครูหายไปไหนอะ
ไม่รู้ดิกูมันงง
<laughs> ไม่ต้องงงเพราะข้าคือผู้วิเศษ ข้าคือผู้วิเศษ
บ่นอะไรอ่ะน้องสาม
เฮ้ยเมื่อกี้ครูหายไปไหนอะ
ก็ไม่รู้ดิ มันบ่นเลอะเทอะอะไรอ่ะอ้วน
ไม่รู้
หยุดเลยนะลูกชิ้นกล่องนั้นเป็นของข้า
บ้าบอ
มันคือของข้าลูกชิ้นทอดและนักเก็ต
โดนอีกแล้วเหรอ บ่นอะไรพึมพำคนเดียว
ลูกชิ้นเป็นของน้องสามจริงๆด้วย
ลูกชิ้นเป็นของใครพูดอีกทีสิ
ของลุง
เฮ้ยลุงไหน
ลุงที่ทอดแล้วข้าก็ซื้อมา อย่าเล่นบ่อยสิมุกนี้เดี๋ยวช่องบิน
เออลุงทอดลูกชิ้นไม่เป็นไรหรอก
เยี่ยม
ขโมยเข้ามาหรอลูกชิ้นกับนักเก็ตน่ะ
เปล่าตังของริ้วหรอ
น่ะเองก็ใช้เงินของคนอื่นซื้อตลอดกล่องนี้ข้าขอได้ไหม
ได้มันเป็นของน้องสามอยู่แล้ว
งั้นก็ส่งมาสิ
ไล่
แล้วไม้ล่ะ
ลืม
เจ้าตกอยู่ในมนต์สะกดอยู่นะ
รู้แล้วแต่มึนหัว
ทนไปก่อน
ซื้อยาทาให้ด้วยล่ะจบคลิป
เจ้าจงแบมือมา
อิ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
อย่าเพิ่งฟื้นนะเฮ้ยอยู่ในมนต์สะกด
รู้แล้ว
กินลูกชิ้นดีกว่า เฮ้ย
อย่ามามองอย่างนั้นนะไม่รู้เรื่อง
อ้วนกินเหรอ
ไม่ได้กินเพิ่งตื่นเมื่อกี้
ผอมทำไมไม่ขอกันดีๆลูกชิ้นตั้งเต็มกล่อง
โอ้ยปวดคอเว้ยไม่รู้ไปทำอะไรมาเนี่ย
ว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันคนมันนอน
แล้วมันหายไปได้ยังไงอะ
มาละเหย
ลูกชิ้นนะเว้ยไม่ใช่น้ำแข็ง หายไปได้ยังไงอะคะท่านผู้ชมงงจริงๆเลย
ไม่รู้
นี่ห้องหนึ่งห้องเรียนพวกเธอนะสกปรกมากเลยทำความสะอาดกันมั่งนะคะ แล้วกระดานอะมีคนไปเขียนเล่นกระดานนะคะไม่ใช่สมุดวาดเขียน
ค่ะยำโลทำเอ้า ห้องอื่นน่ะชอบมาแกล้งให้พวกเราโดนด่า
ฝีมือห้องแหกแล้วมั้งใช่ไหมยำโล
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจับตัวได้นะต้องตัดนิ้วทิ้ง
เฮ้ยนิ้วหาย
นั่นไงมันยอมรับผิดแล้ว
เออเปล่าเปล่าเปล่าหยอกหยอก
ไปเลยนะคะปัดกวาดเช็ดถูลบกระดานยกโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ
ค่ะ อุ๊ยปวดท้อง
ไปกันเบิดเลยเร็ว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 
เอ้าเด็กชายตินเพื่อนๆหายไปไหนหมดคะ
เขาบอกปวดท้อง
ปวดท้องก็ทำคนเดียวไปไป
เอ้า โถเอ้ยสวยจริงๆดันมาปวดท้องพร้อมกันอีกเฮ้ยเขียนอะไรเยอะแยะโถเอ้ยลบมืออีกอะครับท่านเฮ้ยไม่เป็นไรพบกับตินผู้วิเศษ ทำคนเดียวสบายสบายวิชาแยกร่าง อ้าวเฮ้ยสวัสดี พวกนายสองคนแยกกันไปทำงานเราตัวจริงจะยืนอยู่เฉยๆ เฮ้ยไงงั้นน่ะไม่ช่วยกันเออนั่นดิเจ้าอ้วนจอมขี้เกียจ เราจะด่าตัวเองทำไมเนี่ย ทำทำไปนะเจ้าล่างแยกเดี๋ยวดึงกลับเข้าตัวซะดีมากนานๆไม่โชว์ฝีมือสักทีจำเอาไว้เลยนะเจ้าขี้เกียจทั้งสองว่ายังไงนะใครขี้เกียจ พูดไม่ดูตัวเองเลยนะเจ้าอ้วน ว่ายังไงนะ ไปลงมือทำได้อย่าพูดเยอะเจ็บคอ
สำนึกผิดแล้วอ่ะขึ้นไปช่วยอ้วนดีกว่าตัวดีเลยเยลลี่
เออข้าผิดตลอดแหละ
ทำไปเจ้าหมูสองตัวอย่าขี้เกียจ
เฮ้ยอ้วนคุยกับใครอ่ะ
ขยันหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยมันใช้คนอื่นทำเวรเหรอ
ก็ดีแล้วไงไม่ได้แรงน้ำใจเหมือนใครบางคน
โอ้ยก็ทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ปุ๊กกี้งง
โอ้ย ตินพวกเรามาช่วยแล้ว
ลบไวๆสิข้าจะได้ลบบ้าง
อ้วนหนึ่ง หน้าอีกสอง
ตกใจอะไรกันอ่ะ
หน้ากระดานใครอ่ะ
อ๋อ ร่างแยกเราเองอ่ะ
ตาฝาดแน่ๆเลย หน้ากระดานอีกสองนี่อีกหนึ่ง
เฮ้ยหวัดดีอ้วนสองหวัดดีอ้วนสาม
หวัดดีอ้วนสี่
เฮ้ยมันมีสามคน
เอาเหรอ
เออหวัดดีโบนัส มองเลยไม่เคยเห็นคนเหรอเอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จ เออหวัดดีปุกกี้เข้าห้องน้ำนานจังเลยนะ เร็วๆดิ ไว้เลยดิเฮ้ย เล่นอยู่นั่นน่ะรำคาญลบเองเลยไปโธ่ทำไรช้ามันเต่าเป็นตุน ดูพี่นะสาวๆนี่พวกเธอดูมันเหม็นขี้ฟันขี้เป่งเลย เอ้าดูมันไม่รู้จักคำว่า speed เหรอ เอ้าเพมไม่หยุดเลยเงียบปากดิ โอ้โห ไม่เห็นเหรอคนไวอยู่เนี แล้วบอกว่าตัวเองไว โอ้ เฮ้ยไวกว่านี้ก็เดอะแฟลชแล้ว อืม เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเสียงดัง เจ้าขี้เกียจไม่ช่วยแล้วยังพูดมากเหรอนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องแพร่มเยอะนะจำเอาไว้ อ่ะจะเสร็จแล้ว เฮ้ยพูดเลยนักหนาฆ่าตัวจริงนะ
ดูพวกมันสามคนเถียงกัน
วันหนึ่ง วันสอง วันสาม วันสี่
เอ้ยข้าไม่ได้อ้วน
พูดเยอะกลับเข้าล่างมาเลยมะ ใครเฮ้ยอย่านะเฮ้ยใคร ฮึม จำไว้อย่าเกี่ยวกับพี่เจ้าพวกล่างแย่มีปัญหาไหมยมโลอยากไปสักคนปะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เองจะกลัวทำไมไม่ใช่ร่างแยกของมันสักหน่อย
ลบกระดาษเสร็จแล้วต่อไปยกเก้าอี้ด้วย
ไม่ทำแล้วมีอะไรปะ
พูดอย่างนี้เหรอได้ต้องเจอวิชานินจาแยกร่าง
เฮ้ยหยุด
อ้าวกลัวเหรอ
เปล่ารำคาญ
ไม่ต้องเรียกออกมาเลยนะ
เถียงกันอยู่ได้
หนวกหู
ได้พูดอย่างนี้เหรอ ปุ๊บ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  เรียกมาอีกแล้วเหรอโอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโผอะไรของเองเนี่ย มีอะไรให้รับใช้ครับร่างต้นเดี๋ยวร่างแยกจัดการให้ เฮ้ยอยากให้เต้นโชว์สาวๆหน่อยเข้าใจปะ ว่าไงนะ เฮ้ยก็บอกให้เต้นไงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอเต้นไปเลยเร็ว
แล้วคิดว่าพวกเรา
อยากดูเหรอ
ดีดีเต้นเลยสเต็ปได้ร่างต้นมาจริงๆ สนุกไหมครับ
ซีรีส์เพื่อนตอนเพื่อนเป็นผู้พิเศษ ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ ร่างแยกของอ้วนมีกี่ตัว
สามสิบห้าตัว
แล้วเขาจะถ่ายยังไงเยอะแยะขนาดนั้น
อืม คนทำเขามีฝีมือ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ